สวัสดีครับ ตู้แลกเหรียญของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการทดสอบเครื่องแลกเหรียญแล้วก็ test เครื่องด้วยครับ แล้วก็ QR ครับผม การเข้าหลังบ้านของ QR ของตัวกล่องครับผม กด ตรงที่เวลาครับผม ค้างไว้จนกว่าจะขึ้นให้ใส่รหัสครับผม รหัสของ ทางเราตั้งไว้เป็น 123456 นะครับ การตั้งราคาของ QR ครับผม ให้ไปคำว่า payment mode ครับผม บนขวามือครับผม กดเข้าไปแล้ว แล้วก็ price config ครับผม ข้างล่างขวามือครับ การตั้งราคาจะสามารถตั้งได้ 5 ราคาครับผม หมายถึงว่าลูกค้าต้องสามารถตั้งได้ 5 ราคาก็คือต้องการให้ลูกค้าสแกน กี่20 บาท 50 บาท 60 บาท 100 ตามแล้วแต่ลูกค้าเลยครับ แต่ว่าต้องตั้งจากน้อยไปหามากครับ 20 40 50 100อย่างเงี้ยครับ อย่างที่เราตั้งไว้ครับผม อันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็กดกลับไป ทีนี้เราก็ทำการทดสอบ การส่งเงินหลังบ้านไปให้ ตัวตู้แลกเหรียญครับผม ในกรณีที่ลูกค้าสแกนไปก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เข้าไปคำว่า HW ครับ config ครับผม แล้วก็ข้างล่างครับ Copper out ครับผม ทีนี้ผมจะลองส่ง 20 บาทนะครับ เงินก็จะเข้าไปในตัวเครื่องครับ 20 บาท แล้วก็เหรียญจะออกมา 2 เหรียญครับผม เดี๋ยวลอง 50 บาทครับผม ครับผมเหรียญก็จะตกมาตามที่เราส่งไปครับผม พอลูกค้าได้ตู้ไปแล้ว ลูกค้าต้องทำการเชื่อม Wi-Fi เข้ากับตัวกล่อง QR ครับผม ส่วนคลิปการเชื่อม Wi-Fi เดี๋ยวทางเราส่งให้อีกทีนะครับ ทีนี้ในการแลกเหรียญครับของธนบัตรครับแบงค์20ครับผม2เหรียญครับผม แบงค์50ครับผม5เหรียญครับผม ที่หน้าจอก็จะแสดงด้วยครับว่า กี่บาทแล้วก็กี่เหรียญครับผม ต่อไปเป็นแบงค์ร้อยครับผม แบงค์ร้อยนะครับ10เหรียญครับผม ส่วนตัวสล็อตก็หยอดได้ปกติครับ ผมจะเริ่มไล่จากที่1บาทนะครับ1บาทครับ ครับผม ต่อไปเป็น2บาทนะครับ10บาทต่อไปเป็น5บาทนะครับ ตังค์จะยังไม่ออกครับจนกว่าจะครบ10บาทครับผม อันนี้1บาทนะครับ เรียบร้อยครับ ส่วนหน้าตาของเครื่องจะประมาณนี้ครับ ปลั๊กจะอยู่ด้านข้าง แล้วก็สวิตช์จะอยู่ด้านข้างครับผม ส่วนแถมให้ก็คือมีปลั๊กไฟหนึ่งครับผม แล้วก็ลูกกุญแจอีกสองลูกครับผม นี่ครับ